นี่ทีมงานครับรับมอบดิเจ้านิวเยียร์ อ่า เอฟ ซี ไปแล้ว
ในกระเป๋าเรามีป่ะ
ไอ้ไอ้อุ้ยมีไม้มาไหม
ไปเอาโทรเรียกรถ
ดูทีมงานรอๆเลย
ตรงไหน ยืนเอาเลยมั้ง โอเคครับ ไอ้ เขาไม่เหี่ยว หัวใหญ่
ทีมงานครับ อ่าน ไปแล้วครับ เจ้านิวเยียร์
วันนี้ท่านท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แบดมด โอเค
อ่ะ
ของไก่เลยอ่า
ตั้งข้างเลย ไปเอาเพิ่ม เอาไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวนี้นิดนึงเนาะทุกที่ผม ผมอยากให้เพราะนะผมไปได้ทำหลายช่องทางโอเค นะครับ ครับไหน ครับ ผมว่าหมอเฉียวใกล้ฟังนี่ก็ได้ ดูจะ
เป็นหน้ามาอยู่
ก็หมอจะเรื่องเสียงก็ได้ ยายยายยาย เวลา ยาย ยายยายตาม
นะครับรับชม เจ้านิวเยียร์
ครับโอเค
แม่นพิเศษเนาะ จัดเตรียมสถานที่ครับ อีกสักพักนะครับอีกไม่นานครับก็มีการรับรองครับ
เออเออ
นี่คือตากล้องโรงมีนะครับเนี่ยครับดูครับ กำลังเช็ด ครับ
ไม้กับไม้กับมดแบบ
สมัครสมัครเล่นนะ
เออ
เพราะเขาเขาเขาจะคนของฝั่งบอก
ไอ้ของใคร มาอู้เขาถามหาอยู่
ให้ให้เขา
เอามีไม้เหรอ
หนูเอามา
เอามีไม้
ได้อยู่ได้อยู่
เชื่อมกันได้ไหม เชื่อมได้ไหมเชื่อมเชื่อมเชื่อมได้ไหม
ได้พี่ของแท้ของตัวตัวส่งกับอันนี้คุยกันได้เลย
ของพี่อยู่ไหนอะ
ตากล้องผมเพิ่งหายเป็น Test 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 เอามีใครไลฟ์สดอยู่บ้างครับนี่ นะครับโอเจ๊เหลียวสีเที่ยวฮานะครับสวัสดีครับเจ๊เหลียวคนสวยนะครับ ครับผม เราเสียงดังได้ได้ได้จักหน่อยใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพื้นที่ของบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เอ่ออันนี้สนามอารีนานะครับสนามช้างนะครับผมมาประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนก็ จะมาช่างยศก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเค
เอฟ ซี บอกว่ายิ่งใหญ่มากครับ
ยิ่งใหญ่มากครับนะครับไม่ได้มาซื้อสนามนะครับไม่มีทำชื่อ ใครก็ถามมาซื้อสนามเลยโอ้
เจ๊จะมาซื้อสโมสร
ค่า ห้าบาทสามบาทที่ซื้อให้หาไปไว้ ให้ลูกเรียนด้วยครับ ซื้อได้อยู่ดอกจัก เสาหนึ่ง
อยู่ข้างล่างอีกก้อนหนึ่งข้างล่างอีกก้อนหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกก้อนหนึ่ง อยู่ข้างล่างอีกก้อนหนึ่ง
test test วาง อ่า test เอาไหม test
เอาครับพี่
ชัวร์นะวิ่งไหมไม่เห็นวิ่งเลย วิ่งไหม
ยังไม่ได้ record
อ๋อเอาลอง record ดูจักหน่อย
ภาษากล้องนะ
เออ
ภาษากล้องถ่ายเลยนะ
โอ้โหมันต้องอย่างนั้นเลยเรา จองถ่ายนะครับหยุดไปนานครับหยุดช่วงนี้หยุดทำยูทูบไปนานเพราะว่า
สถานการณ์ไปด้วยกัน
เอ่อป่วยนะครับคนทำ ยูทูบ ป่วย test เอาไหม test โอเคเอาพอที่ เปิดที่ครับ
สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะคะนี่เป็น
ที่ถือ ไอ้แบงค์เขาดิ เออเขา
ครับ
อ่ากา
ช่วยเก็บก่อน
ไหน ช่วยช่วยไว้หลังก็ได้แบงค์ช่วยไว้หลัง
มันจะเป็นบอลกับถ้วยบอล
ไม่เป็นไรหรอกเองอาศัยปรมบุรีกัน
เออว่ามันหลายหลาย
เออหลายถ้วยเออ
วันนี้หลายถ้วยหลาย
เออหลายถ้วยหลาย
ต้องขอโทษมากๆเลยครับที่มาช้าไปนิดนึงนะครับพอดี
จะแม่งเดินขึ้นมาอีกครับ
เดินขึ้นมาอีกโอเค
ยังห่าง ถูกแล้วนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยว มองกล้องนี้อย่างเดียว
เชฟเดินไปเรื่อยนะครับ
เชฟเดินแล้วนะ
ครับ
คนยังไม่เดินนะครับคนยังไม่ได้เดินนะครับ
ครับ
เดี๋ยว ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ วันนี้เดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี ไลฟ์สดก่อนมีใครไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวทางฝั่งน้องก๊อฟเขาใส่แมสไว้เธอเธอเธอเปิดได้ไหมเธอพูด
เออให้ฟังใส่แล้วผมเปิดโอเคเนาะ
ได้
คือลองสลับ
จะได้เห็นเห็นเห็นปากเออ
ใช่
ใครใครพูดใครเปิด
นะครับก็เดี๋ยว เอาเอา
เดี๋ยวให้ทางนั้นแต่พี่ดีจะลงมาใส่
นะผมผมผมดำเนินเรื่องเนี่ยผมยาวอยู่แล้ว
ผมขาดแล้ว
นึกออกไหม
เปิดใส่กันเลยพี่
อะไรนะ
เปิดใส่กันเลย
เปิดใส่กันเลย
ลงโครงการนำร่องไหมพี่
นำร่อง
เขาจะเปิดแมสแล้วไง
ใช่
โอ้โห แต่เย็นเรา ไอ้เราเพิ่งผ่านวิกฤตมาเป็นทั้งสามคน
ผมเป็นครบเลยนะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่เป็นอีกหรอก
เออ
เปิดเลยเออ
เอาโอเคโอเค
ได้พี่
ไอ้แบงก์ก็เป็นแล้วเหลือแล้วพี่นี่เด็ก
นี่ดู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 มองเฉยๆดูมอง
ดูดูไก่มันมอง ดูไก่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว มีของของเราถ่ายทอดสดช่องเราน้องที่เอ่อดูถ่ายทอดสดก่อนก่อนจะไปดูไก่
ครับ
เราเราต้องรีบเห็นเทปก่อนดูไก่
ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นเจ้านิวเยียร์นะครับ
ครับผม
จะแบงค์เรียนอะไรอ่ะ เป็นไร
มือเนี่ย
เอาเออไปบนได้ก็ได้นะ ไปบนได้ก็ได้อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยว ถ่ายของป๋าถ่ายแล้วนะ
มาถ่าย
โอเค ก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับไม่นานประมาณสัก เอ่อห้านาทีนะครับ ก็ ดำเนินเรื่องถามตอบเหมือนเดิมนะครับเรียวๆนะครับกับไทยมุกไปได้อะไรไปบ้างนะไอ้แบงค์อ่ะเดี๋ยวผมเป็นโค้ช วันนี้ก็ถือว่าเป็นการย้ายค่ายอ่ะ
ครับผม
สามสี่นะครับกล้องตัวนี้นะครับเทปเดินนะเพชร เดินแล้วนะครับสามสี่ครับ แต่งตัวไม่รู้เหลือเกินผม สามสี่สวัสดีพร้อมกันนะครับสามสี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทางทีมงานบุรีรัมย์นะครับของ น้องก๊อฟกอเพชรบูรพา
ครับผม
นะครับถือว่าชื่อนี้นะครับมาตรฐานสำหรับ บุรีรัมย์แล้วก็มาตรฐานสำหรับประเทศไทยเลยนะครับวันนี้มา ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า ความปิติ ความปลื้ม ความปลื้มปลื้มปลื้มใจความยินดีทั้งระหว่างผู้รับและผู้ให้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้มารับเจ้า
นิวเยียร์
นิวเยียร์นะครับคุณก๊อฟนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นการรับมอบนะครับแล้วก็ส่งมอบเจ้านิวเยียร์นะครับค่าตัว เก้าแสนบาทนะครับวันนี้เดี๋ยว ให้น้องก๊อฟนะครับได้พูดถึงนะครับเจ้านิวเยียร์นะครับว่าที่มาที่ไป นะครับแล้วไฟชนนะครับเรา ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้านิวเยียร์นะครับเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวให้น้องก๊อฟกอเพชรบุรพาเขาเล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
ครับ ประวัติเจ้านิวเยียร์นะครับสถิติห้าไฟนะครับ ไฟที่หนึ่งถึงไฟที่สี่นะครับชนเงินหมื่นนะครับแล้วก็กระโดดไปตีล้านเลยไม่คือไม่ได้ผ่านเงินแสนครับ ก็ชนะยกกว่า
นะครับ
แล้วก็ไฟล้านก็ชนะสองยกกว่า
อ่าอ่ะอันดับแรกนะครับผมขอสอบถามน้องก๊อฟสักนิดนึงว่า สายพันธุ์อ่ะเอาสายพันธุ์ก่อนนะครับเป็นสายไหน
ชั้นหลานมหานครนะครับ
ชั้นหลานมหานคร
พ่อเป็นเจ้าเยียนคร
พ่อของเขาก็คือลูกเจ้ามหานคร
ครับผม
นะครับชื่อว่า
เยียนคร
เยียนครนะครับอ่าแล้วก็สายแม่ล่ะครับน้องก๊อฟครับ
สายแม่อ่าเป็นของเพื่อนกันของพี่คง
ของพี่คงโอ้สายแม่ สายแม่เป็นสายไหนพ่อบอกได้ไหมครับ
เป็นสายของพี่เบิร์ต
อ๋อของเสียเบิร์ตสองมีสุวรรณเรานะครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสายมหาชนนะครับทั้งสองฝั่งทั้งสายพ่อสายแม่นะครับทำออกมา ถือว่า ตัวนี้เป็นชั้นชั้นหลานของมหานคร
ครับผม ครับ
เราก็เป็นชั้นหลาน ของเอ่อ
สายม
สอมีสุวรรณ
สอสุวรรณครับ
นะครับก็ถือว่าให้เครดิต
ครับ
คนพัฒนาแล้วก็ให้เครดิตต้นเราด้วย
ครับผม
นะครับ อันดับแรก ตัวนี้ไก่ตัวนี้พอขยายพันธุ์ ขึ้นมาแล้วตอนหนุ่มมันเตะยังไงอ่ะเห็นไหมบ้างไหมตอนหนุ่มตอนหนุ่มปั๊มขัดยังไง
คือ อ่าตอนหนุ่มนะครับตอนที่พี่คมเก็บจับมาให้ผมตอนช่วงเจ็ดเดือน พอเอามาเตะดูเฮ้ยตัวนี้มันเป็นไก่ที่แข้งดีมาก
เป็นไก่แข้งพิเศษ
คือ ครับแข้งพิเศษคือซ้อมครั้งแรกนี่ตีแพ้เลยครับประมาณสี่สิบกว่านาที
ตีแพ้เลย แสดงว่าเป็นลูกเพาะในกลุ่มของออกกอเพชรบุรพาในทีมงานละเอาได้จับมา
ทีมงานครับผม ครับ
ตอนช่วงเจ็ดเดือนมาปั้มที่แรก
ครับ ครับ
ตีไก่แพ้เลย
ครับ
นะครับเราวันนั้นเห็นเรามีความรู้สึกยังไงบ้างวันนั้นเห็น
ก็ คือแอบปลื้มอะครับคือเป็นไก่ที่เราไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆคือไก่สไตล์เนี้ยคือเป็นแข้งจะเป็นไก่แข้งพิเศษ
วันนั้นมันโชว์เพลงตียังไงวันนั้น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 
ครับ คือวันนั้นยังไม่ค่อยออกเหลี่ยมก็คือมันจะอ่าแข้ง
ไม่ค่อยออกเรียม มีดี
เป็นไก่ยกมาไม่กี่แข้งอ่ะคือคู่ต่อสู้ต้องกลัวเลย ครับ
ถือว่าเป็นไก่แข้งพิเศษ
พิเศษครับ
มีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ทำไงต่อ
ครับ ก็ค่อยๆซ้อมค่อยๆเตะอยู่ใน